สวัสดีครับ Vlog วันนี้เป็นเรื่องของอุณหภูมิ CPU ในยุคปัจจุบัน อย่างเช่นที่อยู่ในมือผมตรงนี้เป็น Core i7 14700K ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานรวมทั้งจะมี Core i9 มี Core i5 ที่เป็น K และย้อนรวมไปถึง Gen 13 แล้วก็รวมถึง Ryzen 7000 Series ด้วย ที่ปัจจุบันนี้เริ่มมีคำพูดกันมากขึ้น และมีคำถามเข้ามาแทบจะทุกคลิปเวลาที่ผมไลฟ์กับเรื่องของอุณหภูมิ CPU ว่า ปัจจุบันนี้เรายังสามารถใช้ซิงค์ลม ซิงค์ลมเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหมซิงค์ลมตัวไหนเอาอยู่บ้าง หรือ ถ้าเกิดเป็น Core i9 ตัว K ซิงค์ลม 3 ตอนไม่ใช่น้ำปิด 3 ตอน เอาอยู่หรือเปล่าทำไมอุณหภูมิมันถึง 100 C ซึ่งหลายๆคนน่ะวิตกกังวลเป็นกังวลจากข้อมูลเดิมๆข้อมูลเก่าๆที่ยังมีการจดจำแล้วก็พยายามส่งต่อแบบผิดๆกันอยู่ว่าอุณหภูมิ CPU ไม่ควรจะเกิน 60 ไม่ควรจะเกิน 70 ไม่ควรจะเกิน 80 นะครับซึ่งปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วแต่ก่อนที่จะไปว่ากันถึงเหตุผลตรงนั้นจากคำตอบที่อยู่บนไวท์บอร์ดมีตรงนี้มาให้ชมกันก่อนนิดนึงด้วย เป็นเรื่องต่อเนื่องจากที่นำเสนอซิงค์ลมขนาดใหญ่จากทาง TT ตัว TUF Air 710 กันไปซึ่งตอนที่ผมทดสอบในห้องแอร์หลายคนอาจจะคลางแคลงใจตรงที่ว่า ได้ดิบางทดสอบในห้องแอร์ผลที่ออกมามันก็เลยดูดีแต่สำหรับหลายๆท่านที่เข้าใจก็จะได้คำตอบไปแล้วนะว่าขนาดอยู่ในห้องแอร์ถ้าเกิดว่าเป็นสาย render สายคนทำงานเอามาใช้คู่กับ i7 เอามาใช้คู่กับ i9 หรือ Ryzen 9 นะครับ Ryzen 9 7000 Series กด render ปุ๊บแป๊บเดียวอุณหภูมิชน TJ Max แล้วเกิดอะไรขึ้น clock ของ CPU ลดลงแต่พอกับการเล่นเกมปรากฏว่าอุณหภูมิหายไปเยอะแตกต่างเยอะมาก ตอนที่เล่นเกมคู่กับ 14700 ในห้องแอร์อุณหภูมิ CPU แค่ 60 ปลายๆหรือบางทีแตะ 70 บ้างตรงนี้ก็เลยเอามาให้ดูว่า ถ้าเกิดไม่ใช่ห้องแอร์ห้องพัดลมแบบนี้ผมนั่งร้อนอยู่ขออภัยด้วยผมเปิดพัดลมเป่าอาจจะมีเสียงเข้ามาลองมาดูกันนะว่าถ้าหากเป็นสาย render ผลที่ออกมาอุณหภูมิจะเป็นอย่างไรแน่นอนชน TJ Max อยู่แล้วเพราะขนาดตอนอยู่ห้องแอร์ก็ TJ Max อธิบายขยายความก่อนนิดนึงนะว่าสำหรับนะครับเดี๋ยวปิดเปิดใหม่ลืมปิดโทษทีเห็นคะแนนไปแล้วสำหรับคะแนนที่ควรจะเป็นของ Cinebench R23 กับ 14700K เวลาใช้คู่กับชุดน้ำปิดแล้ว clock ของ CPU ไม่ลด อุณหภูมิไม่ถึง 100 C ถ้าไม่ถึง TJ Max คะแนนที่ออกควรจะประมาณ 35,000 349 หรือ 350XX และคราวนี้เราดู clock ของมันสำหรับสเปค 14700K All Core ที่ 5.5 กิกในส่วนของ Core P Core E 4.3 กิกอุณหภูมิ Idle ประมาณ 30 กว่าๆแตะ 40 กับอุณหภูมิห้องตอนนี้ 32.3 องศา C และเมื่อผมสั่ง render กดปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น clock เลี้ยงตัว 5.5 อยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนี้ drop ลงมาแล้ว เหลือ 5.4 เหลือ 5.3 เพราะอะไร เพราะมี CPU บาง core อุณหภูมิชน TJ Max หรือว่าอุณหภูมิสูงสุดที่ผู้ผลิตออกแบบเอาไว้ว่านี่คือจุดสูงสุดที่มันปลอดภัย ซึ่งปลอดภัยจริงๆ ลองค้นดูข้อมูลจากทั้ง AMD หรือ Intel ก็จะบอกว่านี่คือจุดที่สูงสุดแล้วปลอดภัย และทำไมมันถึง ไม่เสียหายก็เพราะว่าอุณหภูมิมันจะไม่เคยเกิน 100 C เมื่ออุณหภูมิของ CPU ถึงจุดสูงสุดที่ออกแบบเอาไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเร็วของ CPU ลดลงตามที่ได้เห็นกันไปเมื่อตะกี้ว่าเมื่อเราทำการสั่ง render อุณหภูมิ CPU ชน 100 C ชน TJ Max clock ของ CPU ลดลงเหลือ 5.3 เหลือ 5.4 เหลือ 5.2 วิ่งสลับไปสลับมา ซึ่ง ตรงจุดนี้แหละ ทำให้สิ่งที่เราสูญเสียไปก็คือเรื่องของความแรง แต่สำหรับเรื่องของความเสียหายจากตัว CPU จะเกิดขึ้นไหม ไม่เกิดขึ้น เพราะเขาออกแบบเอาไว้แล้วว่าเนี่ย 100C มันปลอดภัยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าย้อนกลับมาเรื่องของซิงค์ลมกับ Core i9 กับ Core i7 เอาอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณยังคงมองหาอุปกรณ์ระบายความร้อน ที่ไม่ต้องการเห็นอุณหภูมิ CPU ของเราเกินกว่า 80 หรือ 85 ตามมุมมองเดิมๆ มุมมองเก่าๆ มุมมองในอดีต ตอบเลยว่าณปัจจุบันนี้ Core i7K ขึ้นไป Core i9K อะไรต่างๆนะครับ ไม่มีซิงค์ลมตัวไหนหรอกเอาอยู่ถ้าหากว่าใช้งานในเคสและห้องไม่แอร์หรือแม้แต่ห้องแอร์ด้วยซ้ำไปหากว่าลักษณะงานของคุณ CPU โหลดร้อยแช่ตลอดเวลา และพอเป็นแบบนี้แหละ หลายคนก็ตั้งคำถามต่อสงสัยต่อแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็น AMD หรือ Intel ณ ปัจจุบันนี้กับการที่ CPU ใช้กระบวนการผลิตที่เล็กลง 7 นาโนเมตร แล้วทางทฤษฎีบอกว่าเมื่อ กระบวนการผลิตเล็กลงหรือขนาดของทรานซิสเตอร์เล็กลง ใช้พลังงานน้อยลง แล้วก็อุณหภูมิลดลง แต่กับสิ่งที่ปรากฏกลับกลายเป็นตรงกันข้ามกัน กลายเป็นว่า CPU ในยุคปัจจุบันอุณหภูมิมากขึ้น ใช้พลังงานมากกว่าเดิมคำตอบอยู่ที่ไวท์บอร์ดตรงนี้ เราจะต้องเปลี่ยนมุมมอง ผมพูดอยู่ตลอดว่าเรื่องของเทคโนโลยีมันก้าวหน้าตลอดเวลามีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นทุกๆนาทีด้วยซ้ำไป ซึ่งหลายๆท่านยังคงยึดติดเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนในอดีต CPU ตัวท็อปเทพๆ4 core 8 thread หรืออย่างมากก็6 core 12 thread นะครับ แล้ว ทำไมแตกต่างไปจากปัจจุบันอย่างไร พอปัจจุบัน CPU ปัจจุบัน 20 core 28 thread บ้าง 24 core 32 thread 32 core 64 thread ก็มี แต่พอดูในเรื่องของทรานซิสเตอร์ในอดีต 4 core 8 thread 22 นาโนเมตร พอปัจจุบัน 7 นาโนเมตรที่ผมบอกไปแล้วว่า7 นาโน มันควรใช้พลังงานลดลง ใช้แล้วส่งผลให้อุณหภูมิลดลง แต่กลับกลายเป็นว่าอุณหภูมิมากขึ้น ใช้พลังงานมากขึ้น เพราะอะไร เมื่อก่อน 22 นาโน 4 core 8 thread มีทรานซิสเตอร์แค่ประมาณ 1,200 ล้านตัว หรือว่า 1.2 billion พอปัจจุบัน 7 นาโนก็จริง แต่มันยัดทรานซิสเตอร์เข้าไปมากถึง 4,200 ล้านตัวโดยประมาณ หรือมากกว่า โดยเฉพาะฝั่ง GPU ที่จะใช้ทรานซิสเตอร์สูงมาก พอเป็นแบบนี้เห็นไหมว่าในยุคปัจจุบันจำนวนทรานซิสเตอร์มากกว่า 22 นาโนในอดีตเกือบ 4 เท่า และส่งผลอะไร ส่งผลถึงเรื่องของการใช้พลังงานเรื่องของอุณหภูมิ ไม่เพียงแค่นั้น เรื่องของ clock speed ในอดีต clock speed CPU ตัวท็อป boost all core 4.2 กิก 4.3 กิก พอมาปัจจุบัน boost กัน 5.5 กิก 5.6 กิก คราวนี้เข้าใจหรือยังว่าเหตุใดทำไมปัจจุบันเราถึงเห็น working temperature หรืออุณหภูมิทำงานในระดับ 100 C กลายเป็นเรื่องปกติ จากที่ในอดีต 100 C ที่ระบุมาเป็น TJ Max แต่ปรากฏว่าเราไม่เคยเห็น หากว่าระบบระบายความร้อนของเราดีพอ เราจะเห็นกัน 60 C 70 C 80 C และกลายเป็นว่าสร้างบรรทัดฐานสืบทอดสืบต่อกันมา จนถึงปัจจุบันว่าเนี่ยอุณหภูมิ CPU ที่ดีควรจะเป็นแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ ก็นี่ไงจำนวนทรานซิสเตอร์มากขึ้น clock speed มากขึ้น ซึ่งถ้าหากเทียบกับในอดีตมันคนละเรื่อง พอยัดทรานซิสเตอร์มาก การใช้พลังงานก็สูงขึ้น เมื่อ clock speed มากขึ้น การใช้พลังงานมากขึ้นด้วย อุณหภูมิที่ปล่อยออกมา มันก็เลยสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว และน่าจะเห็นภาพและน่าจะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมเพราะอะไรในส่วนของทฤษฎีบอกว่ากระบวนการผลิตเล็กลง ใช้พลังงานลดลง ปล่อยความร้อนน้อยลง ใช่หากเราเทียบกันแบบสมมุติจำนวนทรานซิสเตอร์1ต่อ1 clock speed ที่เท่าๆกัน CPU ในปัจจุบันจะใช้พลังงานน้อยกว่าในอดีตมากอย่างแน่นอน แต่เนื่องจากแอปพลิเคชันและความต้องการของตัว User เองที่ต้องการความแรงแบบสุดๆ เขาก็เลยยัดทรานซิสเตอร์มาเยอะ ให้ clock speed มาเยอะเพื่อความแรง อุณหภูมิทำงานก็จะต้องสูงขึ้นตามด้วย เอาละทิ้งท้ายตรงนี้กับอุณหภูมิของการเล่นเกมกับซิงค์ลมตัวนี้ มันจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับห้องไม่แอร์นะครับเดี๋ยวมาชมกันเลย เอาละเกมของเราพร้อมแล้วตัดกลับมาที่หน้าจอในส่วนของเกม นี่ Cyberpunk ที่ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ CPU ค่อนข้างเยอะในปัจจุบัน และตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะครับ CPU ยังคง boost clock เห็นไหมเลี้ยงตัว 5.528 หรือว่าจริงๆแล้วมันคือ 5.6 แหละ เพราะอะไร เพราะตัว B clock ไม่ได้แบบ 100.00 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งลองดูอุณหภูมิ CPU นี่ ดีดขึ้นไป 90 80 กว่า อย่างน้อยๆ มันก็ยังไม่ชน TJ Max นะครับนี่อุณหภูมิเลี้ยงตัว ซึ่งใช่ว่าทุกเกมจะใช้ CPU เยอะแบบนี้ ปัจจุบัน Cyberpunk สังเกตดู CPU ตัวนี้ เท่าไหร่แล้วนะ 20 core 28 thread แล้ว clock speed ระดับ 5.5 กิก ไม่แปลกเลยที่อุณหภูมิ CPU นะจะ 80 กว่าๆด้วยตัวเกมที่ใช้ CPU โหลดมากถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เกมในปัจจุบันเริ่มมีการโหลด CPU มากขึ้น อุณหภูมิที่เห็นก็เป็นเงาตามตัวแหละ จะต้องปรับตัวมากขึ้นด้วย เพราะอะไรก็เพราะว่า CPU มันโหลดมาก การใช้พลังงานต่างๆ CPU ตัวนี้ตอนนี้ผมไม่ได้ทำการ undervolt อะไรนะ นี่คือ default ก็จะเห็นได้ว่าอย่างน้อยๆนะครับ มันก็ไม่ชน TJ Max ถ้าเป็นแบบนี้ก็สามารถพูดได้นะว่า ซิงค์ลม TT ตัวนี้ หรือซิงค์ลมตัวอื่นๆก็ตาม ถ้าหากเอามาใช้คู่กับ i7 เอามาใช้คู่กับ i9 แล้วสำหรับเล่นเกม มันเอาอยู่ เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้ชน TJ Max 100C แล้วทำให้ clock drop ลงมา หรือสมมุติ sink ที่มันเล็กกว่านี้อาจจะชน TJ Max ในบางจังหวะ แต่อย่างน้อยๆ clock ลดลงเพียงแค่ 100 เมกะเฮิรตซ์ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายต่อเกม ไม่ได้ส่งผลให้เฟรมร่วงหรือเกมสะดุดไปเลย มันจะแตกต่างไปจากฝั่งคนทำงาน ฝั่งคนทำงานนี่ถ้าหากว่า clock มันลดลงมา 100 เมกะเฮิรตซ์200 เมกะเฮิรตซ์มันก็ส่งผลชัดเจนตรงที่ว่าทำให้งานของเขาเสร็จช้ากว่าเดิม มันก็เลยกลายเป็นว่าหงุดหงิด คงจะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมปัจจุบันนี้เวลามีคำถามแบบนี้เข้ามา ผมจึงตอบว่าเราจะต้องตีกรอบก่อนว่าคอมของคุณเอาไปใช้งานในลักษณะไหน ถ้าเกิดว่าเป็นสายเกมเล่นเกมเป็นหลักเลย โอกาสน้อยมากที่จะเจอเกมใช้ CPU มากแบบนี้นะครับณเวลานี้ ซึ่งถ้าเกิดยิ่งเป็นเกมสาย e-sport CPU ที่ core thread เยอะๆแบบนี้โหลดกันแค่ 20% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ CPU จะเลี้ยงตัวเพียงแค่ประมาณ 60-70 C แต่อันนี้ CPU โหลด 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ในบางจังหวะ 60% ก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นอุณหภูมิ 80 กว่า 80 กว่า 90 กว่า แต่อย่างน้อยก็ไม่ถึง TJ Max แต่ถ้าหากว่าเป็นสายทำงาน แล้วไม่มั่นใจกับระบบระบายความร้อนด้วยน้ำต้องการใช้งานซิงค์ลม อันนี้คุณก็ต้องยอมรับสภาพตรงที่ว่าความแรงของ CPU ที่คุณจะได้รับมันจะ drop ลงมาตามสัดส่วนกันไปขึ้นอยู่กับความสามารถของตัว Heatsink โมเดลนั้นๆ ที่คุณเลือกใช้ ก็ สำหรับใครที่สงสัยและคาใจเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิ CPU ในปัจจุบัน วันนี้คงจะเข้าใจแล้วนะ ย้ำนิดนึงว่า TJ Max คือจุดที่ทางผู้ผลิตออกแบบเอาไว้แล้วว่ามันสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัย 24/7 นั่นคืออุณหภูมิสูงสุดที่ปลอดภัยนั่นเอง และเมื่อ CPU ของเราอุณหภูมิขยับไปจนถึงจุด TJ Max มันจะไม่มีอุณหภูมิที่สูงไปกว่านั้น เพราะมันโดนควบคุมเอาไว้ว่าจะไม่เกิน 100 C มันทำการลดความเร็วลงมาเพื่อเป็นการชดเชย ไม่ให้ CPU ปล่อยความร้อนออกมามากกว่าเดิม ก็กลายเป็นว่ามันจะเลี้ยงตัวสูงสุดเพียงแค่ 100 C ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยนะครับ แค่นี้แหละ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ Subscribe YouTube กดกระดิ่งด้วยมันจะได้แจ้งเตือน หรือหากมีคำถามมีข้อสงสัยคำแนะนำติชมต่างๆ ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ คลิปนี้แค่นี้แหละไม่อยากให้มันยาวไปกว่านี้แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลากันเข้ามารับชม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมบายครับ
I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.